นี่จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไร ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ แล้วเราก็เล่นผิดด่านนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 980 นะครับ ระยะ 25 ตี 5 วินาที skill ให้ดูหน่อย skill เท่ เท่มาก อัพขั้นที่ 2 นะครับ damage เพิ่มเป็น 1,979 นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนท่าเนาะ อัพ 3 ขั้น ตอนนี้ได้เปลี่ยนท่าแล้วนะครับ damage 5,131 นะครับ เดี๋ยวตีอีกรอบดูสิ เคนอตไหวไหมเนี่ย <laughs> เลือกผิดด่านจริงๆ <laughs> อ่ะ อยู่ ก็อันเมื่อกี้ก็สวยกว่านะครับ ตามความคิดนะ เปลี่ยนท่าเป็น damage นี้ไม่ต้องดูนะครับ ดูแค่แบบค่าเงินกับขั้นสุดท้าย damage เท่าไหร่ก็พอนะครับ ก็ท่าแรกก็เท่สุดอะ เอเวลตัน damage 18,000เหมือนโทโดเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่าโทโดเนาะ โทโดตี 9.5 วินะครับ ไปดูคลิปเก่าได้เนาะ แอค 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 เอายิงให้ดูหน่อยสิ อ่ะ ก็บาย